กราบนิมนต์พระคุณเจ้ากรุณาให้พรปีใหม่ด้วยเจ้าค่ะ
ก็ดีนะ ก็ปีใหม่ปีนี้ก็เราจะเห็นว่า สงครามต่างประเทศทั้งภายนอกภายในทั้งเศรษฐกิจรุมเร้าหมด ก็ให้พรอาตมาก็จะให้พรกับโดยยกพรจากพระเจ้า ตัดไว้ก็แล้วกัน นะพระเจ้าตัดให้พรเป็นอะไรคืออะไรนะ ก่อนอื่นก็ขอพูดถึงว่า ถ้าผู้สนใจฟัง ใหม่ๆนะ อาตมาขอยืนยันว่าคนปกติธรรมดาทุกๆคนทุกคนเลยนะ ตั้งแต่7 ขวบขึ้นไปฟังอาตมาด้วยความ สนใจตั้งใจจริงๆทุกตอน สามารถจะพ้นทุกข์ตัดวัฏสงสารได้ อย่างน้อยก็เป็นพระยะโสดาบัน เช่นนางวิสาขาซึ่งเป็นพระโสดาบันตั้งแต่7 ขวบ นะแล้วก็มีสามีมีลูกมีหลานเยอะแยะมากมาย นะ ซึ่ง มีเงื่อนไขเพียงข้อเดียว คือเชื่อฟังทำตามเห็นผล นะ ถ้าเรานำ ฟังทุกตอนแล้ว ถ้าไม่บรรลุตามที่อาตมาบอกอาตมาจะ ลาสิกขาทันทีภายใน24 ชั่วโมง เพราะอะไรอาตมาได้พิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเอง พระเจ้าห้ามให้เชื่อ ตำราอ้างตำราอ้างเหตุอ้างผลอ้างอะไรไม่ให้เชื่อนั้นแต่ให้เราพิสูจน์เอา ญาติโยมก็พิสูจน์อะไรเองแล้วกัน นะ พรเนี่ย ตามพระไตรปิฎกเล่มที่11ข้อ80หน้า59ฉบับมหาจุฬา เขาจะพูดเรื่องพร5ประการในจักรวัติสูตรมหา จักรพรรดิสูตรจักรวัติสูตรนี่แหละ นะ ก็มีเรื่องว่าเอาย้อนเรื่องคือเรื่องเริ่มต้นเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเทศโปรด สอนภิกษุ นะ ว่าให้มีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย คือให้พึ่งตน ตนนี้เราเป็นเกาะตนนี้เราเป็นที่พึ่ง และธรรมก็เป็นเกาะธรรมก็เป็นที่พึ่ง สิ่งอื่นนะไม่สามารถเป็นที่พึ่งของเราได้ ธรรมไม่เคยทำร้ายใครให้ใครต้องทุกข์ เราจะสังเกตให้เรา พึ่งญาติพี่น้องใช่ไหมสังเกตดูฟังข่าวดู พ่อแม่พี่น้อง สามีภรรยา นะ ลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าแม่เมียฆ่าผัวฆ่าลูก สารพัด เป็นที่พึ่งให้เราไม่ได้เอาต่อให้เป็นคนดี ต่อให้เป็นคนดี อย่างน้อยเราตายเขาก็พาไปเผาแล้วเขาก็กลับบ้าน คราวนี้แหละเราจะไปคนเดียว เราจะไปไหน นี่คือสำคัญ มันพระเจ้าจึงให้พึ่งตนพึ่งธรรม อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย งั้นพวกเราทุกคนจะต้องพึ่งตัวเอง แล้วก็พึ่งธรรม แต่นี้ไอ้ธรรมะเนี่ย มันมีอยู่สองอย่าง ธรรมะสมมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะ พระพุทธเจ้าสมมุติสัจจะมันหมายถึงตัวตนบุคคลเราเขา ปรมัตถสัจจะหมายถึงจิต เจตสิกรูปนิพพาน เนี่ยจะพาเราพ้นทุกข์หลังจากตายไปแล้วเราจะไปผู้เดียว นะเพราะงั้นเราต้องหาที่พึ่ง ที่ธรรมซึ่งเป็นที่เที่ยงแท้แน่นอนไม่กลับกำเริบ นะ ทีนี้พอให้ภิกษุพูดถึงนี้แล้ว บอกว่า พรเนี่ยนะ คือการเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่ประเสริฐ อยากได้ก็ให้ต้องทำเองพระพุทธเจ้าเองก็เป็นที่พึ่งเราไม่ได้ ท่านตรัสว่าท่านเป็นเพียงบอกทาง แต่เธอต้องเดินเอาเอง ครั้งหนึ่งเนี่ยพระวักกลิเนี่ย ศรัทธาพุทธเจ้ามาก โอ้ไปไหนก็ไปด้วยแล้วก็ มองเห็นพระพุทธเจ้า ไปอยู่ที่ไหนก็ตามไปมองพระพุทธเจ้าบริพาทว่าวักกลิ เนื้อไม่ใช่เราหนังไม่ใช่เรา ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต แล้วก่อนท่านปรินิพพานท่านบอกว่าธรรมและวินัยใด ที่เราตัดแต่เธอทั้งหลายแล้วนั้น ธรรมและวินัยในธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอ ในการล่วงไปแห่งเรา เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดมีธรรมอยู่ในตัว ทรงธรรมอยู่ในตัว ปฏิบัติธรรมตลอดเวลาก็เท่ากับเราเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกวันไม่ต้องไปไหน พึ่งธรรม เนี่ยจำไว้ให้พึ่งตนพึ่งธรรม นะ ทีนี้ขณะที่ก็จะบอกว่า พอให้พร ตามพระไตรปิฎกเล่มที่11ที่ว่านี้แล้วนะจากกรพรรดิสูตรเนี่ยจักรวัติสูตร ให้ ภิกษุแล้วก็บอกว่า ให้พึ่งธรรมเป็นไฉน ท่านก็บอกก็คือพูดถึงสติปัฏฐานสี่ต้องรู้กาย และรู้ในกายเรียกกายในกาย เวทนา แล้วก็ในเวทนา จิตแล้วก็ในจิต ธรรมแล้วก็ในธรรม ส่วนใหญ่จะพูดว่ากายในกายเวทนาในเวทนา จิตในจิตธรรมในธรรม นะ ไอ้เนี่ยเป็นที่พึ่งของเธอ แล้วก็ท่านก็เล่าเรื่องเคยเกิดมีแล้วมีพระเจ้าจักรพรรดิองค์หนึ่งเนี่ย ประพฤติตนสั่งสอนประชาชน ให้อยู่ในพรห้าประการเนี่ย และให้อยู่ในธรรม ให้อยู่ในธรรม ตามสติปัฏฐานสี่เนี่ย สมัยนั้นท่านจะมีอายุ 80,000 ปี 80,000 ปี ผู้หญิง500 ปีถึงจะมีครอบครัว พอเป็นมาเรื่อยจนถึงรัชกาลที่7มา7สมัย7รัชกาลต่อไปรัชกาลที่8ก็ไม่ทำตาม เปลี่ยนแนวนโยบาย ผิดศีล ผิดลูกผิดเมียผิดอะไรต่ออะไรเหมือนเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ย ก็ทำให้อายุคนลดลงจาก 80,000 ปีลดลง เป็น 70,000 60,000 จนในที่สุดถึงปัจจุบันหลายเป็นพันปีหลายพันปี จนมาถึงปัจจุบัน100 ปีปัจจุบันนี้100 ปีก็ยังไม่ได้80 ปีก็ดีแล้ว แต่ในที่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยต่อไปเนี่ยมันจะ รุนแรงมากกว่านี้เรื่อยๆแล้วพิสูจน์ดูแล้วโยมจะเห็นจริงเอาในปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะพูดถึงคำทำนายของพระเจ้าทำนายว่ายังไง ไว้คราวหน้า ทีนี้ พอเสื่อมเลย คนก็ลักขโมยของผิดศีลผิดธรรมผิดลูกผิดเมียโกงกินสารพัด นะ จนในที่สุด คนเราจะมีอายุแค่10 ปี ผู้หญิง5 ปีเท่านั้นเอง ก็ถึงจะแต่งงาน คิดดูดิ <laughs> อายุเราจะสั้นอยู่เรื่อยๆนะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว ไว้ฟังตอนต่อไป อนุโมทนาสาธุ
เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายของตาประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับ ที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมค่ะ